ไปไหน
โอ้ยเร็วๆดิแสบท้องหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสิ แล้วแกจะกินอะไร
กินอะไรก็ได้เอาง่ายๆ
ข้าวมันไก่
โอ้ยพี่มันก็ลดความอ้วนนี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่ายแล้วไม่สวย
ข้าวขาหมู
ดูแต่ละอันหน้าอย่างหนูเนี่ยเหมาะกับอาหารอะไรคะ
อืม เอ่อ ต้มตีนไก่
ไม่น่ารักเลยหนูอยากกินแกงใต้ แกงใต้
มีด้วยเหรอแกงใต้นี่เราอยู่ในห้างนะมีด้วยเหรอ
กินไหม กินไหมแกงใต้ บนห้างนี่แหละแกงใต้มีมาไม่รู้ซะแล้วเร็วๆ
อ่ะ
ลืมไป
ฮะ
ว่ามันอยู่ทางโน้น
<laughs> เมื่อไหร่จะถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเล็กนี่มัน
ถึงแล้ว
Sizzler นะ
ก็ใช่ไง Sizzler ก็มีแกงใต้แล้วค่ะ
Sizzler เขาขายสเต็กนะแก
ก็ใช่ไงก็มีสเต็กแล้วก็มีแกงใต้ด้วยอ่ะเป็นน้ำยาปักใต้ที่รสอร่อยมากเดี๋ยวพาไปกินมาเร็ว
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ
พี่คะพอดีหนูอยากกินแกงใต้มากเลยนี่หิวข้าวมากเลยนี่
ครับช่วงนี้นะครับเรามีเมนูปักษ์ใต้นะครับคุณลูกค้าเรามีทั้งหมดสามเม้นูนะครับเมนูหมูเมนูปลาแล้วก็เมนูไก่ครับผม
โอ หมูหมึกกุ้ง
หมูหมูปลาครับผม
อ๋อไก่ที่นี่ก็ร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือเปล่าคะ
อ๋อแต่ไก่ Sizzler ครับร้องกระต๊ากกระต๊ากครับเป็นไก่ตัวเมียครับผม
โลกกระตากกระตากด้วยอ่ะ
ครับผม
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทหนูเอาทุกเมนู น่ารักอ่ะ
เมื่อได้อาหารครบแล้ว ช่วยกดปุ่มยืนยันบนหน้าจอด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ยสั่งจ้าเมนูเลยแม่เอ้ยหนังไหลไล่เลยโอ้จืนใจ Sizzler สุดคุ้มอิ่มเวอร์เมนูละช่องไว้ห้าสิบเก้าบาทพี่น้องเออสลัดบาร์ฟรีไม่อั้นอายา นี่น้ำนี่น้ำกระตอนเคสเก้เก้าบาทเท่านั้นพี่น้องเออ น้ำราดแบบว่าเยิ้มๆนะคะ อืม อืมอร่อยมากทุกคนรสชาติเข้มข้นมากโอ้โหนึกถึงนครศรีธรรมราชเลยอ่ะคือแบบเข้มข้นได้แรงออกคือแบบว่าใต้แท้ๆเลยนะคะรสชาติกลมกล่อมนัวเลยว่างั้นเลยเส้นหมี่คลุกน้ำยาปักใต้พี่น้องเอออะไรตอนนี้อืม อืมกินอันนี้แล้วร้องเพลงได้ แตงโมแตงโมแตงโม อร่อยน้ำกระตอนแท้ๆเลย เนื้อแน่นๆนะคะ อืม อืมสเต็กปลาค่ะนี่น่ากินมากเลยอะถ้าใครอยากเพิ่มความจี๊ดจ๊าดก็บีบมะนาวลงไป <laughs> ปลาทอดกรอบมากๆเลยนะคะเป็นน้ำยาปักใต้นี่ หอมเครื่องแกงระมุนไปหมดเลยอ่ะ กรอบนอกนุ่มในอย่างว่าน้ำยามันเข้มข้นมากอ่ะ สุดคุ้มอิ่มเวอร์ อีตัวเย็นมันเข้มบอกเลยว่าอร่อยลงตัวแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากๆไม่น่าเชื่อ ใช่ลูกค้าเพราะว่าไม่น่าเชื่อ Sizzler ก็จะทำน้ำยาปักษ์ใต้ได้ลงตัวและอร่อยกลมกล่อมขนาดนี้ อยากให้ทุกคนมาทานกันนะคะที่ Sizzler สุดคุ้มอิ่มเวอร์แค่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ สลัดบาร์ฟรีไม่อั้น มาทานกันได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะที่ Sizzler ทุกสาขาทั่วประเทศมาเลยค่ะ กินกันต่อค่ะ ไม่รอแล้วนะ